กล้วยทอดเตาถ่านสูตรโบราณไม่ใส่น้ำตาล ที่หัวสะพานคลองมะบังเส้นบายพาสห่างจากโกลบอลเฮาส์ ตำบลบ้านควน อำเภอเมืองจังหวัดสตูล มีเพิงเล็กๆตั้งอยู่กลางทุ่งนาและสวนปาล์มน้ำมัน หากไม่ตั้งใจสังเกตน้อยคนนักจะรู้ว่าที่นี่ขายกล้วยทอดเตาถ่านสูตรโบราณ เพราะจะรู้เฉพาะกลุ่มชาวบ้านและเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ออกมากรีดยางในช่วงเช้าเท่านั้น โดยสองพี่น้องจะช่วยกันขายกล้วยทอดและเมนูข้าวมันปลาเค็มสูตรโบราณที่เน้นขายแบบไม่ปรุงแต่งมากนัก อย่างปลาเค็มที่นำมาใช้ก็จะนำไปย่างมากกว่าทอด เพราะจะได้ความหอมอร่อย อีกหนึ่งรสชาติตามแบบฉบับวิถีชาวบ้าน ในราคาจานละ ยี่สิบ บาท ทานกันแบบจุกๆอิ่มไปเลย พิเศษหน่อยก็ราคา ยี่สิบห้า บาท นอกจากนี้ทางร้านยังมีส้มตำและโกปี๊ที่กินกับข้าวมันปลาเค็มหรือกล้วยทอดด้วย โดยเฉพาะกล้วยทอดที่นี่ถือว่าเป็นการใช้วิธีแบบพื้นบ้าน คือใช้ไม้ฟืนที่หาได้ในพื้นที่ ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการทอด นอกจากจะลดค่าใช้จ่ายในการใช้แก๊สหุงต้มแล้ว ยังเพิ่มรสชาติความหอมอร่อยให้กับกล้วยที่ทอด ด้วยสูตรโบราณที่นี่คือ ไม่ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มความหวานให้เสียสุขภาพ เพราะกล้วยที่นำมาใช้มีความหวานในตัวอยู่แล้ว และจะใส่เพียงน้ำปูนใสเพิ่มความกรอบ ไข่ไก่ แป้งข้าวเจ้า มะพร้าวขูด น้ำเกลือเล็กน้อย ใบเตยเพิ่มความหอมเท่านั้น และน้ำตาลทรายที่ไม่ใส่ยังทำให้กล้วยออกมาสีสวยน่ากินด้วย สำหรับกล้วยที่ใช้แล้วแต่ฤดูกาล บ้างก็เป็นกล้วยน้ำว้าและกล้วยไข่ขาย สิบสาม ชิ้น ยี่สิบบาท นางดารารัตน์ขวัญเมือง ลูกค้าที่ผ่านไปมาแวะชิมต่างชมเป็นเสียงเดียวกันว่า มีรสชาติที่อร่อยสำหรับคนที่ชอบกล้วยไม่สุกงอมเกินไป และข้อดีคือไม่ใส่น้ำตาล เพราะกล้วยมีความหวานอยู่แล้ว และมีความหอมของเตาฟืนและใบเตย ดื่มกับโกปียิ่งเพิ่มรสชาติให้การกินกลมกล่อมมากขึ้น
เขาทอดแบบธรรมชาติทอดใช้ไม่ฟืนทอดมันหายากแล้วค่ะสมัยนี้ อ่ามันไม่มีแล้วแล้วก็สูตรของมะนี่ไม่ใส่น้ำตาล กรอบนอกนุ่มในค่ะอ่าอร่อยมาก มะก็จะใช้มะพร้าวใช้แบบธรรมชาติหมดทุกอย่างแล้วก็ของมะจะเน้น อ่าใบใบเตยใบเตยทอดหอมอร่อยมากค่ะ
นางรจนาศรีสุขอายุ หกสิบสอง ปีแม่ค้าบอกว่า ในหนึ่งวันจะขายข้าวมันปลาเค็มวันละ สอง กิโลกรัม และกล้วยทอดวันละ ห้า หวี ให้กับชาวสวนยางและชาวบ้านที่ผ่านไปมา และคนที่ชอบออกกำลังกายมานั่งทานแบบบ้านๆในราคาเบาๆ โดยจะขายตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าจนของหมด ในหนึ่งเดือนจะหยุดเพียง สอง ครั้ง หากสนใจอยากกินอาหารพื้นบ้านโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า แป ด เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง หก เก้า เจ็ด
เราทำแบบธรรมชาติแบบบ้านๆนะคะ สูตรผสมก็ไม่ต้องอะไรมากมาย คือ
อืม
เราจะใช้กล้วย กล้วยที่มีอ่าอะไรดีล่ะ
ไม่แก่มาก
ไม่แก่มาก แล้วก็รสหอม
อืม
หวานแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลอะไรทั้งนั้น เพราะธรรมชาติของกล้วยมันมีอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วการทอดเนี่ยนะคะทำไมถึงต้องใช้ไม้ฟืนทอดคะประหยัด
ก็
ช่วยประหยัดต้นทุน
จะจะจะประหยัดก็จะคือว่าก็ประหยัดก็ดีคือว่าไม่ต้องใช้ไอ้
แก๊ส
แก๊สมากมายคือแบบธรรมชาติดีกว่า
อืม ค่ะแล้วมันหอมด้วยใช่ไหม
ค่ะ มันหอมด้วยค่ะ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย
อืม
<chuckles>
อืมทำ
นอกจากนี้ทางร้านคุณป้าทั้งสองยังนำหน่อกล้วยมาปลูกไว้ข้างร้าน รวมทั้งผักสวนครัวเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจแหล่งที่มาของอาหาร และลดรายจ่ายอย่างดีงามน่าเอาเป็นแบบอย่าง ส่องใต้นิวส์รายงาน